สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในช่อง GD1 Channel นะครับผมอยู่กับผมนะครับเกมนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาบอกข้อดีข้อเสียนะครับ ของรถเจ้า Demon นะครับจากใช้มาปีหนึ่งนะครับผมปีหนึ่งเต็มๆมีข้อดีข้อเสียตรงใดนะครับและก็ ปัญหาจุดเล็กๆต่างๆนะครับต้องแก้ปัญหานะครับผม คือหลายคนก็ถามมานะครับผมก็ได้จดใส่กระดาษมานะครับ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับผมยังไม่มีกล้องนะครับ คือจุดแรกเลยนะครับคือโซ่สเตอร์นะครับผมโซ่สเตอร์ของใหม่กับของ มากับรถอันไหนดีนะครับผม คือจากที่ใช้มาประมาณเดือน2เดือนนะครับของใหม่นะครับก็ รู้สึกว่าจะใช้งานดีกว่าของเดิมนะครับเสียงจะบ่ดังนะครับผม บ่มีปัญหาเรื่องเสียงเลยนะครับ และก็ แผ่นต่อมากับสายคลัตช์นะครับผมสายคลัตช์มันขาดบ่นะครับผมกะขาดนะครับอยู่ในเวลาที่ ใช้งานประมาณ 7-8 เดือนนะครับ สายคลัตช์มันจะมักขาดนะครับผมขาดตรงไหนเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้นะครับ ขาดนะครับผมต้องดูนะครับเพราะมันจะมียางหุ้มไว้นะครับผมต้องได้เช็คตัวนั้นนะครับผม และก็ ปัญหาที่3นะครับผมเรื่องเกจน้ำมันนะครับ เกจน้ำมันมันตัวนะครับผมอันนี้แก้ปัญหาบ่ได้นะครับ ผมลองหลายวิธีแล้วนะครับผมแก้ปัญหาบ่ได้นะครับเรื่องเกจน้ำมันนอกจากที่เปลี่ยนปั๊มติ๊กข้างในนะครับผม ปั๊มระวัดเกจนะครับจังสิเซานะครับแต่ว่ามันจะใช้ค่าใช้จ่ายหลายนะครับผม ก็แนะนำให้ ใช้ความชำนาญนะครับในการขับขี่นะครับผม เรื่องการระยะเอานะครับของถังน้ำมันนะครับ ว่าตัวนี้เป็นคาบูนะครับผมก็อยากกินแหน่จักหน่อยนะครับผม แล้วก็เกียร์แข็งนะครับเกียร์แข็งเกียร์กระตุกหาเกียร์ว่างบ่เจอนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหลายๆคันนะครับต้องเจออยู่แล้วนะครับผม ก็แนะนำให้ เปลี่ยนขาเกียร์นะครับเปลี่ยนขาเกียร์หรือว่าใส่เกียร์โยงไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ที่ถามมานะครับเวลารถวิ่งถึง100นะครับ100ถึง120นะครับรถจะสั่นนะครับ สั่นกะ ตามความคิดของผมกะ บ่ถือว่ามากมายนะครับบ่ถือว่าสั่นนักแต่ว่าก็พอประคองรถได้วิธีแก้ก็มี2อย่างนะครับผม เรื่องโช้คหลังนะครับโช้คหลังแล้วก็อัพโช้คหน้าลงนะครับผมให้มันปรับสมดุลรถนะครับเพราะว่ารถมันอาจจะบ่ได้ศูนย์นะครับผมเป็นบางคันนะครับ และก็ การเติมน้ำมันเครื่องนะครับผมที่เขียนจดไว้การเติมน้ำมันเครื่อง คือคลิปก่อนๆที่ผมแจ้งไปนะครับ ให้เติมรถที่ไม่ได้ดัดแปลงนะครับเติมอยู่ที่ 1.2 นะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมจากที่ใช้มาปีหนึ่งแล้วนะครับผมหรือว่ารถที่ผ่าเครื่องหรือว่า แต่งกระบอกสูบนะครับ ให้เติมอยู่ที่ 1.4 ลิตรนะครับผมอันนี้ บ่แนะนำนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับคือจากที่ใช้มาแล้วมันบ่แม่นนะครับผม รู้สึกว่า มันบ่ได้ผลบ่ดีปานใดนะครับหรือว่า แนะนำให้เติมอยู่ที่ 1.1 ลิตรนะครับผมรถที่เดิมๆนะครับไม่ได้ดัดแปลงอย่างนะครับผมให้เติมอยู่ที่ 1.1 ลิตรนะครับ ถ้าเติมหลายนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นแบบใดนะครับ น้ำมันมันจะขึ้นกองนะครับกองอากาศนะครับเอ็นกองอากาศตันนะครับรถแล่นบ่ออกนะครับผม อันนี้ส่งผลเสียหลายเลยนะครับค่าเติมน้ำมันพิษนะครับผมเติมหลาย อย่าเติม หลายนะครับผมให้เติมอยู่ที่ 1.1 ลิตรนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ขึ้นอยู่นำการใช้รถนะครับการใช้งานหนักก็ให้เติม ขึ้นอีกจะน้อยก็ได้ครับผมแต่ว่าให้เปลี่ยนบ่อยๆเอาครับผมเติมซ้ำผมว่านะครับเด้อจังสิดีนะครับ แล้วก็ ช่วงล่างระบบยางนะครับผม อันนี้ สะบัดคือกันบ่นี่ก็ถามนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างนะครับ รถรุ่นนี้จะบ่ค่อยถึกกับ ทางลูกรังนะครับผมทางลูกรังทางดินแดงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเข้าโค้งถ้ามีดินแดงหรือหินแห่หรือว่าทางลูกรังนี่ผม อย่าเข้าโค้งเกิน 70-80 นะครับผมเพราะว่ารถรุ่นนี้ เข้าโค้งหนักบ่ได้นะครับนอกจากจะเป็นทางลาดยางทางดำปกตินะครับได้อยู่ครับผมเพราะช่วงล่างนี่อันตรายมากเลยครับระบบเบรกมันดีครับผม ดีมากเลยนะครับผม เบรกแบบจริงจังนี่มันล้อหลังที่แซงล้อหน้านะครับผมระวังไว้นะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้นะครับไม่มีหม้อน้ำ วิ่งได้ไกลสุดประมาณกี่กิโลนะครับผม อันนี้แนะนำเลยครับข้อสำคัญนะครับ ถ้าวิ่งสัก100นะครับ100กิโลถึง150โลให้พักนะครับผมเพราะว่ารถนี้ ระบายอากาศด้วย ความเย็นนะครับผมโดยการใช้ลมนะครับ ระบายอากาศความร้อนได้ความเย็นนะครับผม ด้วยอากาศนะครับ จะอันตรายนะครับแล่นบ่ได้คือรถหม้อน้ำมีหม้อน้ำนะครับผม100โลถึง150โลให้พักนะครับ และการเสริมขึ้นมานะครับผม เรื่องการทำความสะอาดกรองนะครับการดูแลปรับตั้งการกินน้ำมันของคาร์บูเรเตอร์นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอ็ดออกมาให้เบิ่งนะครับ เพราะว่า มีวิธีแก้หลายครับให้รถบ่กินน้ำมันแต่ให้รถวิ่งออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะว่างๆเดี๋ยวผมจะไปวิ่งให้เบิ่งนะครับว่า รถผมเดิมๆนะครับแต่ว่า ผมก็ได้จูนอากาศแล้วก็การจ่ายน้ำมันใหม่แล้วก็ไล่สเตอร์ใหม่นะครับรถเดิมๆแล่น140 อัพนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมแต่มีเวลาเดี๋ยวผมจะ มาเฮ็ดคลิปการวิ่งรถการทดลองนะครับแล้วก็การปรับตั้งจูนคาบูนะครับให้เบิ่งนะครับผมสวัสดีครับ